บ่อนทางเด้เบิ่งเบิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นตาย้าน
นี่ครับคือ ผาใจขาดนะครับเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าผาใจขาด วิวแบบสุดยอดมันก็สมชื่ออย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอยู่ตรงนั้นมันเป็นตาย้านเพราะมาอยู่ตรงนี้มันบ่ตาย้านเด้
ไปดูวิวหน่อยครับมาต้องมาให้ถึง
ย่างไปเรื่อยเลยยิงเลย
ใช่ล่ะเขาทางไหน
นี่ ยาวลงมาเลย
นี่ครับ พาเข้ามาดู เพราะว่า สาเหตุที่ไม่ ไอ้ไลฟ์สดเพราะว่ามัน ไม่มีคลื่นนะครับ นี่ โอ้ยไม่ตีบ่ตะยานบ่ตะยาน ดูครับโอ้โหนี่ผมยืนอยู่หน้าผานะครับ ผาใจขาด ขาผมก็สั้นเลยเนี่ยผมก็ยานเหมือนกันแหละ แต่มาหอดแล้วก็ต้องไทย อ่ะ ไทยครับเนี่ยไทย แล้วเขามันไม่ไลฟ์สดเขาไทยนี่สิไทยเอาวิว กดไอวิว
เอาวิดีโอบ่
โอ้ยกดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้วไหม